สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Faithful Fortune นะคะ และนี่คือคลิปดูดวงรายเดือนสำหรับเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยปกติแล้วหมิวจะทำคลิปดูดวงเป็นรายไตรมาส แต่ว่าในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ เรื่องทางโหราศาสตร์อย่างดาวพฤหัสถอยหลังนะคะ ราหูย้ายราศี หรือว่า Eclipse ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนตุลานี้แล้วเนี่ยหมิวได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถตามไปฟังคำทำนายในแต่ละลัคนาของคลิปก่อนหน้าได้เลยนะคะ คลิปนี้หมิวก็เลยจะใช้แค่ไพ่ในการทำนายเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำนายในแต่ละหัวข้อนะคะหมิวจะต้องขอดูพลังงานภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ก่อนนะคะ ว่าเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ ใบแรกนะคะ หมายเลขสิบห้า เป็นไพ่ Labyrinth นะคะ แล้วก็เขียนว่า Journey นะคะ การเดินทาง ใบต่อมาเนี่ยเป็นไพ่ Major นะคะ แล้วก็เอ่อ keyword ของคุณนะคะ เป็นคำว่า sadness ทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่า keyword อาจจะเป็นคำว่า sadness แต่ว่าจากพลังงานจากสีไพ่หน้าไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ย มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างเบาสบายนะคะ แต่ว่ามันเป็นความเบาสบายที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ หรือว่าต้องใช้เวลานานกว่าที่เป้าหมายที่คุณวางไว้มันจะประสบความสำเร็จนะคะ เขาวงกตแบบ Labyrinth เนี่ยมันมันคล้ายกับเขาวงกตแบบ Maze นะ แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่เอ่อเขาวงกตแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเข้าทางไหน แต่ว่าจุดหมายปลายทางของคุณนะมันจะไปสู่จุดเดียวเสมอ มันจะอยู่ตรงกึ่งกลางเสมอ คือไม่ต้องกึ่งกลางเสมอหรอก แต่ว่ามันจะมีจุดหมายจุดเดียวในในเขาวงกตแบบนี้นะคะ แต่ว่าทั้งเขาวงกตแล้วก็ขึ้นมาว่าการเดินทางเนี่ย มันก็ให้ระยะเวลาว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยน่าจะเป็นช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนผ่านของการเดินทางในหลายๆอย่างของชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่ Major เนี่ยจริงๆแล้วเขาพูดถึงคนที่เสียสละตัวเองอะไรแบบนี้นะ แต่เนื่องจากพลังงานที่มันขึ้นมา มัน มันหน้าไพ่มันค่อนข้างเด่นชัดว่าในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์มีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะก้าวออกไปข้างหน้า หรือว่ามีความรู้สึกว่าอยากเมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยสักทีอะไรแบบนี้นะคะ เป็นพลังงานจริงๆอ่ะค่อนข้างฟรี ค่อนข้างสบายใจนั่นแหละแต่มันก็อดไม่ได้เนาะที่จะรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะถึงสักทีวะอะไรประมาณนี้ คือ sadness ในใบนี้มันไม่ได้รู้สึกถึงความเศร้าอะไรขนาดนั้น มันแค่รู้สึกถึงความแบบงอนอะแบบเบะปากเล็กๆอะไรประมาณนี้นะคะว่าเออเหนื่อยจังเลยเซ็งจังเลยให้อารมณ์ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมเนี่ยดูว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่ควรจะใส่ใจเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกแบบอย่าเพิ่งเซ็งขนาดนั้น ชีวิตมันกำลังเดินต่อไปเรื่อยๆแหละ เพียงแค่มันอาจจะไม่ได้ถึงเส้นชัยในเดือนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายของหัวข้อรายเดือนเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ มาดูเรื่องการงานกันเลยนะคะ การงานนะคะ คุณได้ไพ่ Purity นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย ไพ่ที่เป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ หรือว่าสุนัขหิมะอะไรก็แล้วแต่ ไพ่ใบนี้เขาพูดถึง first snow นะคะ หรือว่าหิมะแรก ซึ่งมันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นนะนะคะ หิมะแรกมันพูดถึงสัญญาณของการมาถึงของฤดูหนาวอย่างโดยสมบูรณ์อย่างเป็นทางการอะไรแบบเนี้ย ดูว่ามันมีความเป็นไปได้ที่การงานของคุณนะมันจะเลื่อนขั้นไปอีกสักระดับหนึ่ง แต่ว่าเวลาพูดถึงฤดูหนาวเนี่ยมันก็จะมักพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความอดอยากนะคะ หรือว่าความที่ต้องกักเก็บกักตุนกักตุน กักตุนเสบียงไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะ พูดผิดพูดถูก จ <laughs> ริงๆ โอเคขออภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยดีกว่านะ ใบแรกนะคะเป็นสองถ้วยนะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญค่ะ แล้วก็สองเหรียญนะ แล้วใบต่อมานะคะก็เป็นอัศวินดาบ โอเคค่ะ อย่างแรกที่มันขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะคะ และพลังงานคล้ายๆกับธีมหลักของคุณ คือไพ่สองถ้วยกับไพ่สองเหรียญ มันเป็นพลังงานของการที่เหมือนจะเดินหน้าและ แต่สุดท้ายมันถอยกลับมาก้าวนึง เดินไปสองก้าวถอยกลับมาก้าวนึงอะไรประมาณเนี้ย มัน มัน มันก็เลยเข้าใจว่าทำไมพลังงานภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ค่ะ มันดูเซ็งๆนิดนึง การงานมันก็เลยมีโอกาสเป็นไปได้ที่สองถ้วยอะค่ะ มันหมายถึงคุณอาจจะได้เริ่มโปรเจกต์หรือได้เริ่มเอ่องานใหม่ งานใหม่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องย้ายงานย้ายบริษัทอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าถึงแม้ First Snow ขึ้นมาเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนั้น เพียงแค่โอเคในเดือนนี้โปรเจกต์จะโปรเจกต์เก่าอาจจะจบไปแล้ว แล้วคุณก็ได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือว่ามีเพื่อนร่วมงานคนใหม่เข้ามาที่คุณต้องแบบเหมือนทำความรู้จักเขาให้ดีก่อนที่จะทำงานร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะ ใบต่อมาเนี่ยเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญนะพูดถึงการเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ได้ทำลงไปแล้ว แต่ว่าใบต่อมาเขาเป็นสองเหรียญ ดูว่าในการงานที่สำเร็จลุล่วงไปแล้วก่อนที่คุณจะมาเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ในเดือนนี้เนี่ย มันมีบางโปรเจกต์ที่คุณจะต้องหยิบจับกลับมาทำใหม่หรือว่ากลับมาแก้ไขใหม่ หรือถ้ามองไปอีกในอีกแง่นึงนะคะ ที่ไม่ได้ไปหยิบงานที่ทำเสร็จแล้วกลับขึ้นมาใหม่เนี่ย มันมีโอกาสที่คุณจะหยิบไอเดียเก่าๆอ่ะขึ้นมาปัดฝุ่นแล้วก็เริ่มต้นทำงานใหม่นะคะ เอ่อ ทำงานใหม่หมายถึงว่านำโปรเจกต์ที่ที่ยังไม่ได้ทำกลับมาทำใหม่อะไรแบบนั้นนะ เพราะว่าใบสุดท้ายอะค่ะ คุณได้เป็นอัศวินดาบ ซึ่งมันเป็นพลังงานของการตัดสินใจแล้วก็พุ่งไปข้างหน้า แต่ว่าอัศวินดาบเนี่ยเขาก็เป็นพลังงานธาตุลมอะนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับไอเดียหรือว่าความคิดมากกว่า มันไม่ได้ออกมาในเชิงรูปธรรมอย่างการเป็นถ้วยหรือการเป็นเหรียญนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าเรื่องงานเนี่ยดูท่ามันก็น่าจะทรงๆ แล้วมันก็ดูแบบ ท้อใจเล็กน้อยอะนะคะ เออ สองเหรียญอะ สองเหรียญมันขึ้นพลังงานแบบท้อใจเล็กน้อยว่าทำไมมันถึงไม่ได้ ไม่ได้ในเป้าหมายที่ตัวเองต้องการสักทีอะไรแบบเนี้ยนะ อีกอย่างหนึ่งที่มันขึ้นมาคือมันมีความเป็นไปได้ที่ไพ่สองถ้วยอะค่ะ จะหมายถึงคนที่คอยมาทำให้งานเรามันล่าช้าไปกว่าที่มันควรจะเป็น อย่างเช่น คุณทำงานของตัวเองอยู่ แต่ว่ามีคนย้ายเข้ามาทำงานใหม่ อาจจะเป็นเด็กฝึกงานเพิ่งจบใหม่อะไรแบบนี้เลย แล้วคุณก็ต้องไปสอนงานเขาด้วยอะไรแบบเนี้ย งานตัวเองก็จะไม่รอดอยู่แล้ว ฉันจะต้องไปสอนงานเขาอีกเหรออะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานณปัจจุบันของคุณนี่แหละที่แบบงานฉันก็หนักแล้ว เธอก็แบบทำนู่นทำนี่ไม่เป็นต้องให้สอนอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันมีพลังงานความเซ็งแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้ แต่ว่าดูภาพรวมอะค่ะ การงานมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงหวือหวาอะไรมากนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการงานหมิวจะอ่านเท่าที่หน้าไพ่ขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูการเงินกันเลยนะ การเงินนะคะได้ไพ่ flow โอเคก็คือไม่น่ากังวลนะคะ ไพ่ flow เหมือนเราพูดว่าการเงินมันดีแค่ไหน แล้วไพ่ขึ้นมาว่า flow ก็คือลื่นไหลนะคะ สบายใจได้ แล้วจากบรรยากาศในหน้าภาพเนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศชิลๆเป็นบรรยากาศแบบว่าเอ่อ full moon ตอนกลางคืนที่ชายหาดอะไรแบบนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันเลยแล้วกันนะ ใบแรกเป็น The Hierophant นะคะ ใบต่อมาเป็นเจ็ดไม้เท้า แล้วก็ The Emperor นะคะ และปิดท้ายด้วย Queen of Cups โอเคค่ะ ไพ่ Major ขึ้นมาเป็นทั้ง The Hierophant แล้วก็ The Emperor เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่การเงินของคุณนะ จะมั่นคงมากๆในเดือนนี้ ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะ ว่าไพ่ Oracle อ่ะเขาก็ขึ้นมาบอกแล้วว่าการเงินค่อนข้างสภาพคล่องดีนะ The Hierophant นะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าพูดถึงการเงินมันสามารถพูดถึงสถาบันการเงินได้ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ใครไปขอกู้ธนาคารไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอกู้เพื่อการอะไรก็แล้วแต่ก็ดูว่ามีโอกาสดีที่ธนาคารจะตอบรับมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ขอกู้สถาบันการเงินไว้ มันมีโอกาสที่ The Hierophant เนี่ยเขาจะพูดถึงการได้รับเงินก้อนใหญ่มาจากแหล่งไหนสักแหล่งหนึ่งนะคะ เออยกตัวอย่างเช่นอาจจะได้มาจากการเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะ เงินมรดกอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า The Hierophant เขาสามารถพูดถึงคนแก่อะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วใบต่อมาเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยถ้าเทียบกับพลังงานโฟลว์แล้วมันค่อนข้างขัดแย้งกันเล็กน้อยนะ มันก็เลยเข้าใจว่าทำไมการเงินที่มันดูเหมือนจะดีมากๆ แล้วมีเจ็ดไม้เท้าโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกเซ็งอีกแล้ว ใครบางคนการงานอาจจะไม่ได้เซ็งมาเซ็งเรื่องการเงินแทนนะนะคะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันให้อารมณ์ประมาณว่ามีอุปสรรคเข้ามามีหมารออยู่หน้าบ้านอะแต่คุณต้องเดินออกไปจากบ้านอะไรประมาณเนี้ยเอาเลยอย่างนึงที่มันขึ้นมาอย่างนี้คือ The Hierophant นะคะ ใครบางคนอาจจะถูกลอตเตอรี่หรือถูกรางวัลอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งซึ่งก็ดูว่าเป็นรางวัลใหญ่ด้วยนะ แล้วก็พอถูกรางวัลใช่ไหมญาติเยอะเลย มีคนมารออยู่หน้าบ้านเลยค่ะ เออ นับญาติขึ้นมาเฉยอะไรประมาณเนี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่าอุตส่าห์ได้เงินมา ฉันไม่ได้รู้จักเธอ ฉันจะมาแบ่งให้เธอทำไมอะไรแบบเนี้ยนะ แต่ว่าเจ็ดไม้เท้ามันยังเป็นพลังงานของความเอาอยู่ยังสู้ได้อยู่นะคะ หมามารออยู่หน้าบ้านคุณก็แบบเออไล่ๆตีหัวหมาแต่มันก็วิ่งไปแล้วอะไร เพราะฉะนั้นจริงๆการเงินนะดูไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยนะคะ อาจจะต้องแค่แบบระมัดระวังเรื่องคนที่แบบเห็นว่าคุณมีเงินแล้วก็มาขอยืมจังเลยอะไรแบบเนี้ย ของเก่ายังไม่คืนของใหม่มายืมอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ ใบต่อมานะคะเป็น The Emperor The Emperor เนี่ยก็คล้ายๆกับไพ่ The Hierophant เลยเพียงแค่ จะมีอำนาจในการควบคุมการเงินของตัวเองมากกว่า ดูว่าการเงินในเดือนนี้มันค่อนข้างนิ่งแล้วก็มั่นคงมากจริงๆนะไพ่ The Emperor นะคะเขาอาจจะหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่ใครบางคนไปขอกู้ยืมเงินมาเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับการนำมาซื้อบ้านซื้อที่พักอาศัยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่คุณได้เงินมาเนี่ยอาจจะเป็นผู้ชายนะคะ คุณพ่อคุณตาคุณปู่อะไรประมาณนี้เพราะว่า The Emperor เขาเป็นพลังงานแบบ masculine เนาะแล้วก็ The Hierophant เป็นพลังงานแบบคนแก่นะคะ ก็อาจจะเป็นไปในลักษณะนั้นได้ หรืออาจจะหมายถึงหัวหน้าคุณก็ได้นะเอ่อยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณเป็นบริษัทอยู่ทำงานอยู่ในบริษัทที่มันไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หัวหน้าอาจจะแบบค่อนข้างใกล้ชิดกับลูกน้อง คุณอาจจะได้เงินโบนัสในลักษณะที่แบบได้ยื่นจากมืออะไรแบบนี้เลย มันก็มีความเป็นไปได้นะ ภาพรวมแล้วเนี่ยก็คือดีอะนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไง คือพลังงานมันขึ้นมาแบบคล่องตัวมีมีเงินก็คือมีโอกาสเก็บเงินได้ เก็บเงิน ไม่ใช่หมายถึงว่าเงินหล่นแล้วไปเก็บเงินนะ คือแบบเก็บออมเงินลงทุนอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ Queen of Cups เนี่ยเขาก็พูดถึงความสุขกายสบายใจ โดยที่แบบว่าสามารถใช้เงินได้ตามใจชอบ มีความเป็นไปได้ที่จะปรนเปรอตัวเอง เออ เนื่องจากมันเป็นพลังงานของความที่มีมีเงินเข้าเนาะ Queen of Cups อะค่ะ ถ้าพูดถึงการเงินเขาสามารถพูดถึงการใช้จ่ายเงินในลักษณะของก้อนใหญ่ๆ เพื่อความสุนทรียภาพส่วนบุคคล คนภายนอกอาจจะรู้สึกว่าอุตส่าห์ได้เงินมาแล้วจะเอาเงินไปจ่ายกับสิ่งนี้ทำไม เช่น อุตส่าห์ได้เงินไปแล้วได้เงินมาแล้วอะเออเข้าคลินิกเลยแล้วกัน Queen of Queen of Cups เป็นประมาณเนี้ยสวยอะเออห่วงสวยนิดนึงเข้าคลินิกเลยแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยคนก็จะรู้สึกว่าแบบเออเธอจะเอาเงินไปเข้าคลินิกทำไมคนที่ไม่เข้าใจเขาก็จะไม่เข้าใจอะนะคะมันเป็นประมาณนี้ดูว่าในช่วงสิ้นเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ปรนเปรอตัวเองไปกับสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบจริงๆแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เนาะอาจจะเป็นสองคนนี้ก็ได้นะคะสองคนเรียกสองคนเออที่แบบมาจุกจิกจู้จี้กับการใช้เงินของคุณอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณเกิดความแบบนี่มันเงินของฉันอย่ามายุ่งได้ไหม <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยการเงินถือว่าดีนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นโชคก้อนใหญ่ด้วยนะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ มาดูเรื่องความรักกันบ้างดีกว่า ความรักนะคะได้ไพ่ Diligence โอเค เป็นไพ่ที่แบบ ขยันหน่อย <laughs> อดทนหน่อยกับความรัก ไพ่ใบนี้เขาพูดถึงช่วงของการเดินทางอะนะคะ หรือว่าการ การเปลี่ยนผ่านคล้ายๆกับไพ่เขาวงกตอันนี้แหละ คือมันเป็นช่วงที่ต้องใช้ความอดทน แล้วก็ต้องใช้ความพยายาม ความไม่ย่อท้อต่อความลำบากอะไรประมาณนี้ มีลักษณะของความแบบลูกเสือสามัญ ลูกเสือสำรองนิดนึง แต่ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทาโร่ดูกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าจากที่ดูมาพลังงานของคุณในเดือนนี้มันไม่ใช่ไม่ดี มันแค่รู้สึกว่ายังไม่ได้ดั่งใจอะ หรือบางทีมันอาจจะดีก็ได้ แต่แค่ไม่ดีเท่าที่คิดไว้ก็เลยไม่ได้ดั่งใจแค่นั้นเองนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นแปดเหรียญนะคะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้า หนึ่งดาบนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสิบถ้วย เอ้ยตายไม่รีไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วนะคะ คุณจะจะเซ็งทำไมนะ โอเค อย่างแรกนะคะ ไพ่แปดเหรียญขึ้นมาเนี่ยมันเป็นพลังงานของระยะเวลาที่ยาวนานมากจริงๆ มองว่าถ้าเกิดว่าใครที่คบกับแฟนมานานแล้ว หรือว่ามีคนคุยมานานแล้ว ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ปรับสถานะความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมั่นคงอย่างมากนะคะ เพราะได้ทั้งหนึ่งไม้เท้า ทั้งหนึ่งดาบ มันเป็นการแบบเริ่มต้นแบบเริ่มต้นเด็ดขาดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็ปิดท้ายด้วยสิบถ้วย ซึ่งมันก็พูดถึงความพึงพอใจนะคะ สุขสมบูรณ์ อ่ะ ดูจากหน้าไพ่แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะ เออ คือมันเป็นความแบบสุขกายสบายใจจริงๆ มีโอกาสความเป็นไปได้ที่การเลื่อนขั้นสถานะเนี่ยก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ที่คุณพอใจเนาะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ หนึ่งไม้เท้า มันพูดถึงการเริ่มต้นใหม่ อีกอย่างหนึ่งพอหนึ่งไม้เท้าที่มันเป็นการการตัดสินใจในการเริ่มต้นแบบทางกายภาพจริงๆ action จริงๆ มาพร้อมกับความคิดนะคะ ก็คือการเริ่มต้นทางความคิดของหนึ่งดาบ แล้วก็มาเป็นสิบถ้วย ใครบางคนอาจจะพูดไปถึงขั้นเรื่องของการแต่งงานเลยก็ได้ หรือว่าการมีลูกอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ก็คงยังแบบยังไม่ได้จะมีน้องในเดือนนี้หรอกเนาะ เพียงแค่พูดถึงอนาคตอันยาวนานไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะคะ แต่จากภาพรวมขึ้นมาคือมันดีมากๆ แต่หมิวก็มองว่าเพราะมันมีพลังงานของคำว่า diligence ขึ้นมาในไพ่ใบแรกเนี่ย สิ่งที่คุณคาดคิดคาดฝันไว้ในสี่ใบเนี้ยนะคะ เออ มันอาจจะเป็นการที่คุณพูดคุยกับคุณแล้วก็คู่ของคุณแฟนของคุณเอง แต่ว่าพอไปพูดคุยกับครอบครัวหรือว่าสังคมรอบข้างในตอนนี้เขาอาจจะยังรู้สึกว่าเดี๋ยวรอไปก่อนสิหรือว่าเร็วเกินไปนะอะไรประมาณนี้นะคะ หรือมันอาจจะเกิดอุปสรรคในเรื่องของการที่ตกลงไว้แล้วว่าเดี๋ยวปีหน้าจะแต่งงานอยู่ๆสัปดาห์ที่สามเนี่ยแฟนแบบต้องย้ายไปทำงานต่างจังหวัดหรือย้ายไปทำงานต่างประเทศหรือตัวคุณเองมันเกิดความเปลี่ยนแปลงกระทันหันขึ้นมาที่รู้สึกว่า เนี่ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงฉันจะถึงเส้นชัยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วอะไรแบบนี้นะคะมันมีโอกาสความความรู้สึกเซ็งๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าความรู้สึกเซ็งอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าชีวิตไม่ดีเพราะตั้งแต่เปิดไพ่มาทุกเรื่องชีวิตดีหมดเลยเพียงแค่ยังไม่ดีเท่าใจคิดเท่านั้นเองนะทุกคนไม่เป็นไรนะคะเรื่องความรักเนี่ยดีมากๆลืมพูดถึงถึงคนโสดไปเอาเป็นว่าคนโสดอ่ะในเดือนนี้มันก็มีโอกาสแหละที่จะมีคนเข้ามาหานะคะแต่ว่ามันก็เป็นเป็นความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาหาเนี่ย เออ อาจจะเป็นการพูดคุยในเชิงที่ ที่จีบๆเฉยๆ ยังไม่ได้แสดงตัวขนาด <laughs> ยังไม่ได้แสดงตัวคืออะไร คือแสดงตัวว่าจีบ แต่ว่าคุณเองอะดูว่ายังไม่มั่นใจว่าเขาจะ จะจริงจังหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้คือพลังงานสำหรับคนโสดมันจะแตกต่างนิดนึงกับคนที่มีคู่แล้วนะ แต่ก็พลังงานของคนมีคู่มันขึ้นเยอะกว่าไง หมิวก็เลยจะอ่านเท่าที่หน้าไพ่ขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคสำหรับคุณในเดือนตุลาคมเลยนะคะ ใบแรกขึ้นไพ่ Love คืออะไร คืออะไรคะ ใบต่อมา The Star นะคะ และปิดท้ายด้วย Knight of Pearls โอเค เข้าใจเลยว่าทำไมถึงขึ้นเรื่องความรัก เออ ตั้งแต่อ่านที่ความรักเมื่อกี้นะคะ มันมีความเป็นไปได้ที่ความรักอะ การตัดสินใจระหว่างคุณกับแฟน หรือว่ากับคู่ของคุณเนี่ยมันจะดูดีมากๆ มันมีความหวัง มันมีโอกาสว่าความรักฉันจะผลิบานอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพอกลับมาคุยกับคนที่บ้าน หรือว่ากลับมามองในเรื่องของชีวิตความเป็นจริงอะ มันอาจจะทำได้ไม่เท่าที่คิด ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุยกับแฟนแล้วว่าจะแต่งงานแล้วช่วงปีที่ผ่านมาก็ได้ทำการดู ไอ จี การแต่งงานของคนดังหนักมากนะคะ ก็วาดฝันไว้เลยว่าการแต่งงานฉันจะต้องเบอร์เนี้ย แต่สรุปก็คือ อ๋อ ถ้าจะทำเบอร์นั้นน่ะ ค่าใช้จ่ายมันคงแบบหลายหลักนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบสิ่งที่คาดหวังไว้ ความเป็น The Star เนี่ยอยากจะเปลี่ยนชุดสักเก้าชุดในงานแต่งอะไรแบบเนี้ย อาจจะต้องแบบเปลี่ยนสักสองชุดก็พอนะ ลดค่าใช้จ่ายอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือมันเป็นพลังงานของความไม่ได้ดั่งใจเนาะ อย่างที่บอก อุปสรรคในเดือนนี้ดูว่ามันจะเป็นเรื่องของการคิดการฝันที่มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง แต่ว่าชีวิตจริงอ่ะ มันอาจจะทำไม่ได้ หรือว่ามันอาจจะทำได้ แต่ว่าต้อง ต้องเหนื่อยหน่อย เหนื่อยมากๆเลยแหละเนาะ แล้วก็ใบต่อมาเนี่ยเป็น Knight of Pearls นะคะ หรือว่าอัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญถ้าขึ้นในอุปสรรคเนี่ยมันสามารถพูดถึงเรื่องอุปสรรคทางด้านวัฒนธรรมประเพณี หรือว่าความคิดหัวโบราณอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้ มันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความรักกันนะคะเช่นคุณกับแฟนนะอาจจะเป็นคู่รักแบบ แอล จี บี ที คิว หรือณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่มีสมรสเท่าเทียมเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปคุยกับที่บ้าน ที่บ้านอาจจะรู้สึกว่าไหนๆก็ไหนๆก็จดทะเบียนไม่ได้จะแต่งไปทำไมอะไรประมาณนี้จะจัดงานแต่งไปทำไมอะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะเกิดการขัดแย้งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความอนุรักษ์นิยมความหัวโบราณอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักกันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนอุปสรรคมีไว้พุ่งชนนะคะ สู้ๆนะโอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูกันเลยว่าวันที่ที่จะเป็นวันที่ที่สำคัญสำหรับคุณในเดือนตุลาคมนะคะ คือวันที่เท่าไหร่ ใบแรกนะคะ หมายเลข สามสิบสี่ ซึ่งไม่มีวันที่ สามสิบสี่ นะคะ ก็ สามบวกสี่ เป็น เจ็ด นะ อุ้ยตายใบต่อมานะคะ เป็นหมายเลขเจ็ด พลังงานขึ้นซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นดูว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ในวันที่เจ็ดตุลาเนี่ย มันจะต้องมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ก็เตรียมตัวรับความปังไว้ได้เลยนะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ไพ่ใบชาดูเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะ หรือว่าเรื่องเด่นๆในเดือนตุลาคม ใบแรกนะคะ ไพ่กาเวลนะคะ ไพ่ใบนี้พูดว่าคุณจะต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายนะซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าทางกฎหมายเนี่ยมันจะมันจะต้องแบบขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ดีเสมอไป ยกตัวอย่างความรักสมมติว่าไปจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายแล้วเนาะ หรือว่าอะไรคะถูกลอตเตอรี่ไปเสียเงินภาษีหน้าที่จ่ายก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับกฎหมายแล้วนะคะทุกคน โอเค ต่อไปเป็น Fair Women นะคะ แต่โอเคเราจะเปิดไพ่เพิ่มนะหมิวจะเปิดไพ่เพิ่มเพราะว่าผู้หญิงหัวขาวหัวทองเนี่ยเราก็น่าจะมีหลายคนในชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่ม เป็น Dog Close Up นะคะ ไพ่ใบนี้พูดว่าคุณจะได้ใช้เวลาอย่างมีความสุขกับเพื่อนสนิทนะ อ่า ใบต่อมาขึ้นเป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่าอีกแล้ว เดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มนะ เป็นยูนิคอร์นนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณใช้เซนส์หรือว่าสัญชาตญาณของคุณในการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะ และใบต่อมาเป็นไพ่ช่อดอกไม้นะคะ บูเก้ ไพ่ใบนี้บอกว่าเอ่อคำชมจากคนที่ชื่นชมคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องไหนก็ได้เนาะ การงานการเงินความรักได้หมดเลยนะ และใบสุดท้ายนะคะ ไพ่รองเท้าบูท ไพ่ใบนี้บอกว่าให้เพิ่มความพยายามอีกสักนิดนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังนะ ซึ่งพูดทำไมทุกคนรู้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะ โอเคค่ะ สำหรับดวงเดือนตุลาคมของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะยังไงขอฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Faithful Fortune ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ